โอ้โห
เมื่อก่อนมันจะไม่คึกคักอย่างนี้ใช่ไหมหมายความว่า
อ่าใช่ อันตอนนี้มันกลายเป็นย่านของกินไปแล้ว
เออโอเคคิดว่าต้องชวนเจ๊เจงมานะเนี่ย
อ่าใช่
เขาจะมีไอเดีย
<laughs> อ่า
ฮัลโหล
<laughs>
ถึงยั
โอ้โห
ง
วันนี้เรามาบรรทัดทองกันนะคะ
ใช่
สวยงามมากคนเต็มเลย
อ่าโอ้โห
ตั้งใจมาจะมาเดินย่อยนะเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าจะมา
ค่ะ แต่ได้ย่อย
อ่า
ย่อยหรือเพิ่มย่อย
อ่า
ว้าว
อายีบอกว่าคิดถึงอีเจงเลย
คิดถึงอีเจงอ่ะ
อ่า <laughs>
เจ้าถิ่นเดิม
เจ้าถิ่นเก่า
เจ้าถิ่นเดิมเหรอ
ใช่
อ่าเจ้าถิ่นเก่า
ใช่
เมื่อก่อนเคยมาพักอยู่แถวนี้
เฮ้ยเมื่อก่อนมันไม่ใช่ของกินนะ
แต่ก่อนนี่ คุมอาบอบนวดอยู่ <laughs> เออมาคุมอาบอบนวดอยู่แถวนี้
เพราะว่าเมื่อกี้มันสีมึงบอก
ดูเขามีอะไรฮะ จะกินต่อไหมยังกะ <laughs> ของหวาน
Tay tao mua mà sao mà tao
เออเออวันนั้นไอ้เพชรพามากินร้านนี้ คิวยาวมากเลยฮะ <laughs> คิวยาวมาก
เล้งแซ่บเล้งแซ่บเล้งแซ่บ
โอ้โหนางคึกคักมากเลยน่ากินเออดูเนี่ยข้างในเขานะโอ้โห <laughs> โอ้โห คนไม่รู้มาจากไหนกัน
มาจากไหนเยอะแยะเลย
เออ
มาจากตามกินนะตามไปกินอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แล้วมันเป็นย่านอย่างเงี้ยนะดูโอ้โห มันชวนชิมอะ <laughs> วันก่อนมานึกพามาบอกโอ้โหเปลี่ยนขนาดนี้ <laughs> พามากินไอติมกระทะ
ไอ้ยุคที่ผมมาทำปปสก็ยังไม่อย่างนี้นะ
<laughs> เออ
มากินเจโออะไรเนี่ยก็ไม่มีนะโอ้โห
เออ โอ้โห เดี๋ยวนี้เปลี่ยนหมด <laughs> โอ้โหมันเชื่อมต่อตั้งแต่ย่านนู้นมาหมดเลยนะ
นะ
เออแถวจุฬามากันหมดเลยเขาพัฒนาที่เก่งมาก จุฬานี่โอ้โหสุดยอดจริง
สุดยอด มันพัฒนาแบบดึงดูดโปรโมทให้คนมาตรงนี้ได้แล้ว
อ่า อ่า ข้าวต้มเมืองเอก
โจ๊กสามย่าน
โตเกียวแลนด์
เต้าหู้ จัง
เต้าหู้ที่จริงใจ ขาหมูตอกซุงย่อยยัง
กำลังเดินอ๋อตรงไปอ่ะหมูสะเต๊ะอ่ะปะ
จะเลี้ยวตรงนี้มาเห็นหมูสะเต๊ะ
พี่หน่อยบอกว่าร้านนี้อร่อย
ย้ายมาอยู่ตรงนี้เหรอร้านอพอลโล ชลบุรี
เลเยอร์ชีสเค้กไหมคะดูก่อนได้ค่ะ
<laughs>
ที่มา